เวลาเดินไปเรื่อย ใจคนเปลี่ยนเสมอ เราต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตไปนิ่งๆ จนพบว่าความโดดเดี่ยวคืองานฉลองของคนคนเดียว และงานฉลองแท้จริงแล้วคือ ความโดดเดี่ยวของฝูงชนที่หลงระเริงในความไม่แน่นอน ที่สร้างแรงบันดาลใจแห่งความสุข ผู้รู้ชีวิตแท้จริงจะพบว่า ยิ่งมีอายุมากขึ้น คนที่อาทรเธอจะน้อยลงไปเรื่อยๆ บางครั้งไม่ใช่คนอื่นละเลยเธอ แต่เธอควรเข้าใจว่า แต่ละคนต่างมีชีวิตเป็นของตน ไม่มีใครต้องอยู่เป็นเพื่อนเธอตลอดเวลา มีแต่คำสอนคำเตือนจากโลกผู้ผ่านมาคอยบอกเตือน แต่ละคนต่างมีทางของตนที่ต้องเดิน ระหว่างคนกับคน ล้วนมีวาสนาเดินไปด้วยกันระยะหนึ่ง จงขอบคุณวันเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้มายินดีเสียไปก็ให้วางเฉย คนที่คอยไม่ได้อย่าได้คอย ไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าหรือมิตรสหาย จึงต้องเตรียมใจพร้อมสำหรับการจากไปเสมอของพวกเขา ดังหนึ่งเม็ดทรายอย่ากำแน่นเกินไป ยิ่งกำแน่นจะยิ่งไหลร่วงไปเร็วขึ้น ต้องเรียนรู้ว่าแม้จะเสียใจก็ต้องยิ้มได้ คนทุกคนล้วนเห็นแก่ตัว อย่าหวังว่าจะมีคนดีต่อเธอโดยไม่มีเหตุผล ทนุถนอมที่ควรทนุถนอม หากเสียไปก็ไม่ต้องเสียใจ เราต้องเรียนรู้จักเดินคนเดียว รู้จักอยู่คนเดียว เรามีเพียงต้องผ่านวันเวลาที่อยู่คนเดียวเท่านั้น จึงจะเข้มแข็งและแกร่งกล้ายิ่งขึ้น แต่ละคนต่างเคยมีเรื่องราวที่จะบอกตัวเองได้ ยามดึกดื่นคืนเงียบ ในความคิดที่แทรกเข้ามาที่จะเลือกเป็นเลือกทำสิ่งใด คนคนหนึ่งยิ่งโดดเดี่ยว ยิ่งไม่มีเพื่อนยิ่งต้องเข้มแข็ง กาลเวลาเปลี่ยนแปลงคนได้มากมาย แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือ เธอต้องเดินคนเดียว เลือกที่จะเป็นตนเอง ต้องรู้ว่าเส้นทางบางเส้นจะเดินคนเดียวได้เท่านั้น หลุมบ่อที่เธอเคยคิดว่าจะข้ามไม่ได้ เพียงเหลียวมองเธออาจจะข้ามมันมาแล้ว แสงอรุณที่เคยคิดว่าคงรอไม่ถึง เพียงเหลียวไปมองถึงพบว่า ได้ผ่านพ้นราตรีอันยาวนานมาแล้ว ขอขอบคุณสิ่งดีๆมีข้อคิดจาก เฟซบุ๊ก ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี KineMaster ค่ะ